เราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างค่าเงินบาทเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ต้นปีเปิดอยู่ประมาณสัก สามสิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์ แต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท ขึ้นมาประมาณ สอง บาทกว่า ขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ บวกกับสปอตทองตอนที่มันไฮเนี่ย มันอยู่ประมาณสัก สองพันสี่ร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเอาสองอย่างรวมกันเนี่ยราคาทองน่าจะมีโอกาสได้เห็นถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทจนถึง สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง แต่ต้องดูว่าค่าเงินบาทณปัจจุบันจริงๆอ่ะมันอยู่ในโซน overbought ซึ่งหายมาก
อืม
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย high สุดของปีที่แล้วอยู่ สามสิบเจ็ดจุดสอง กว่าหรือ สาม กว่า ต้องดูว่าจะแตะ high เดิมไหม แล้วถ้าแตะ high เดิมเนี่ยจะไปต่ออีกไหม ไปต่อเนี่ย high ของเมื่อปีก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะ cap max อยู่แถวแถว สามสิบแปด แต่ต้องดูค่ะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยอะไรบ้างที่จะส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อน สิ่งแรกเลย ดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อน เสถียรภาพของของค่าเงินหยวนจริงๆแล้วไทยบาทเราเนี่ย มันเหมือนผูกติดกับ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ผูกติดอยู่กับหยวน หยวน หยวนอ่อนไทยบาทก็อ่อน เอ่อ เยนอ่อนไทยก็อ่อน เพราะฉะนั้นใน regional จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่เศรษฐกิจเราค่อนข้างเปราะบางกว่าประเทศอื่น performance อาจจะสู้ประเทศอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเทียบแล้วบาทบ้านเราเนี่ยถือว่าอ่อนที่สุดใน regional จริงๆ เพราะฉะนั้นต้องดูค่ะ แต่แต่แต่เรามองอย่างนี้ค่ะว่าที่ max เลยที่ สามสิบเจ็ดจุดสามสี่ เนี่ยถ้าไม่เบรกจริงๆ อันนี้น่าจะเป็น ceiling level แต่ถ้ามันเบรกขึ้นไปก็
อืม
สามสิบแปด อันนั้นน่าจะเป็น max แล้วไม่น่าจะเกินกว่านี้ค่ะ
อ๋อคราวนี้ก็ต้องไปรอคาดหวังจากทอง spot เลยนะคะพี่ดา
ค่ะ ก็ต้องมาดูว่าไอ้
ค่ะ
ceiling นะปัจจุบันอยู่ สองพันสามร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ ต้านถัดไปอยู่ สองพันสามร้อยหกสิบ ยู เอส เอ่อ นอกจากถ้าผ่าน สองพันสามร้อยหกสิบ ต้านถัดไปอยู่ สองพันสี่ร้อย แล้วก็ไฮเดิมคือ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถ้าเบรก สองพันสี่ร้อยสามสิบ ขึ้นไปได้ ต้านที่เหนือ สองพันสี่ร้อยสามสิบ จะมี สองพันสี่ร้อยหกสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปัจจัยทั้งบาทอ่อน แล้วก็ทั้งทองอ่อน ถ้ามีความเป็นไปได้ก็มีอยู่ สองอันควรจะมาพร้อมๆกันคือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาพร้อมกับสงคราม เพราะฉะนั้น สองตัวถ้ามันประกบกันเมื่อไหร่ เชื่อว่ามีโอกาสได้เห็น New Historical High แต่ในช่วงนี้เราเราเชื่อว่าในระยะใกล้ซึ่งทาง Middle East ตัวอิหร่านเองก็บอกว่า เขาคิดว่าเขาไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มที่จะมีการตอบโต้กับทางอิสราเอล เพราะฉะนั้นเองช่วงนี้ในระยะใกล้ๆนี้ก็จะไม่มีข่าวสงครามซึ่งมาปะทุ อันนี้ไปตัวหนึ่งละ แล้วก็ไปตาม
อืม
Fed Watch Through เนี่ย การปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งถัดไปน่าอยู่ประมาณสักเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นในช่วงแคปสามเดือน เดือนนี้เดือนสี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณสี่ สาม สี่ ห้าเดือนเนี่ย อาจจะเห็นเป็น sideway แต่แต่อย่างที่บอกคือถ้าเป็น sideway จะเป็น down หรือ up ต้องอยู่ที่ว่า ถ้า ทองคำในระหว่างนี้ไปจนถึงเดือนกันยา ไม่มี low ใหม่ ก็จะเป็น sideway อยู่ในกรอบแคบๆ
อืม
ถ้าไม่มี high ก็จะเป็น high เดิมอยู่ที่ประมาณสักเอ่อสองพันสี่ร้อยสามสิบ อันนี้ถือเป็น ceiling ก็ไม่มี ถ้าไม่มี high นี้ก็จะเป็นกรอบเด้งขึ้น เด้งขึ้นขาย เด้งลงซื้อ จนกว่าจะเห็นความชัดเจนหรือมี นโยบายอื่นๆของเฟดเข้ามา หรือว่ามีสิ่งอื่นที่เข้ามาปะทุทำให้ทองคำ act ตัวเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้พี่ดาคิดว่าใจพี่ดาเนี่ยคิดว่าห้าหมื่นปีนี้ได้เห็นไหมคะ
คือปีนี้โหยมันโหดร้ายมากมันขึ้นมาต้นปีมาถึงปัจจุบันมัน
<chuckles>
เจ็ดพัน กว่าบาทเข้าไปแล้วเนี่ย
อ๋อใช่
ใจแคปไว้จริงๆอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ เพราะว่าเราเอา
ค่ะ
สามสิบเจ็ด มาคูณด้วยไอ้ไฮที่เราคิดว่ามันจะมีอะค่ะ ไม่น่าไม่น่าเบรกเพดาน สี่หมื่นห้าพัน แต่ใดๆก็แล้วแต่เรายังไม่เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ต้องดูว่าอนาคต ในขณะที่มันเกิดสงครามกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ย มันอยู่ในขณะที่เลเวลของทองคำอยู่ในระดับสูงไหม อยู่ในระดับ historical high ไหม ถ้าอยู่ในระดับนั้นจริงๆ สองอันนี้ปะทุเข้ามาอาจจะเห็นสูงกว่าณโมเมนต์ที่อยู่ตอนนั้นอีกสักร้อยถึงสองร้อยเหรียญได้ แต่ถ้าการปรับฐานครั้งนี้มันปรับลดไปอยู่ระดับต่ำ ถึงจะปรับขึ้นมาอีกร้อยสองร้อยก็ยังไม่ break historical high ก็ต้องต้องดูค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตดูยากต้องดูก่อนว่า ไอ้ consolidate รอบนี้มันจะ consolidate เป็นชายธงหรือว่าเป็น
ค่ะ
sideway down หรือว่ายังอยู่ในกรอบ ต้องดูต้องดูปัจจัยอันนี้เป็นหลักค่ะ
ค่ะเพราะว่าพี่ดาวิเคราะห์เราฟังเนี่ยมันเหมือนว่าตัวที่มันเป็นปริมาณที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดตอนนี้คือ demand มันมากกว่า supply มันก็เลยทำให้ดูเปราะบางนะพี่ดามีอะไรมานิดหนึ่งมันพร้อมจะกระชากขึ้นได้เลยอ่ะเนื่องจากว่า
ค่ะ
demand มันมากกว่านะคะทีนี้มันมีประเด็น
ค่ะ แต่เห็นไหมคะมันพร้อมกระชากขึ้นแต่มันไม่พร้อมลง <laughs> เพราะว่าลงไปเลเวลหนึ่งมันมี volume ใช่ค่ะมันมี
<chuckles> ใช่ มันพร้อมขึ้นมันไม่พร้อมลง
volume ซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะ
เออ
ในวันที่มันลงมา
ค่ะ
low ที่ สองพัน สองร้อยเก้าสิบ แถวนั้น volume ซื้อเยอะมาก จึงทำให้ทองคำมันสามารถดีดดีดกลับขึ้นมายืนอยู่ระดับ
อืม
สองพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยค่ะ
ค่ะอาจจะมีบางบางบางคนที่แบบเหมือนขายไปแล้วพี่ดาขายไปที่ประมาณสองพันสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าหรือขายไปที่สี่หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยตอนนี้แช่งให้ลงอยู่ลงมาเถอะลงมาเถอะฉันจะค่อยๆเก็บอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะเพราะเพราะฟังดูแล้วเหมือน
จริงๆการ
มาเดินมา
การที่ตลาดแกว่งกว้างๆถือว่าตลาดค่อนข้าง healthy เพราะว่านักลงทุนได้ขายแล้วก็จะมีโอกาสได้ซื้อ
อืม
ถ้าไม่เปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ซื้อเลย
ค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มี volume ขาย เพราะว่านักลงทุนไม่ทันที่จะซื้อเลยไม่มีโอกาสได้ขายค่ะ
อืมพี่ค่ะเรียนถามพี่ดาอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื่องจากพี่ดาบอกห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยดูไปนะช่วงระหว่างนี้เนี่ยไปจนถึงปลายปีว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือเปล่าแล้วก็ช่วงนี้ต้องดูว่ามันจะขึ้นไปทำเอ่อระดับที่ลงมาระดับต่ำสุดกับสูงสุดตรงเนี้ยช่วงเนี้ยต้องดูไม่นั้นก็จะกลายเป็น sideway ถ้ามันไม่เบรกตรงไหนสักที่หนึ่งแต่ว่ามันจะมีปลายปีพี่ดาที่เขาจะมีการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาอันเนี้ยมันมีผลต่อทองคำไหมคะพี่
แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นคุณทรัมป์ใกล้ๆสายออกมาแล้วว่าคุณทรัมป์เนี่ยมีมีความเป็นไปได้มากกว่าเนี่ยเชื่อว่าใกล้ๆแถวนั้นการแกว่งตัวของทองคำก็จะมีค่อนข้างเยอะ เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าถ้าคุณทรัมป์แกได้กลับมาเป็น ประธานาธิบดีใหม่ เขาจะมีนโยบายสุดโต่ง มีนโยบาย attack ทางจีนค่อนข้างรุนแรงมีนโยบายที่ชอบออกวันหยุดราชการอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการเหวี่ยงตัวของทองคำค่อนข้างเยอะ แล้วปัจจุบันเนี่ยทองคำมายืนอยู่เหนือ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ โดยปกติการเหวี่ยงของทองคำมันอยู่จะมาประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าแรงมากนะโมเมนต์นั้นจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันเหวี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเลเวลที่เรายืนอยู่เหนือ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันสองร้อย สามร้อย ก็จะอยู่ระดับร้อยเหรียญขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการเหวี่ยงในระดับระดับเนี้ยมากขึ้นถ้าคุณทรัมป์แกได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือจริงๆการลงทุนเนี่ยก็นัก fund manager มักจะพูดเสมอว่า ทองคำควรจะมีอยู่ในพอร์ตของนักลงทุน ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันอยู่ที่ วิจารณญาณของนักลงทุนว่าจะมีทองคำอยู่ในพอร์ตด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ ถ้าถามใจเลยณปัจจุบันนี้ทองคำอยู่ในเลเวลที่สูงมาก เพราะฉะนั้นการอยู่ในพอร์ตลงทุนน่าจะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะสูงกว่านั้น เพราะว่าทองคำเนี่ยเวลามาสูง เช่นเรามองว่าเพดานมันน่าจะอยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปัจจุบันเรายืนอยู่ที่ สองพั พันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ spread ที่มันมันเหลืออยู่มันเหลือประมาณสัก สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ ใช่ไหมคะความกว้างในขณะที่จะเป็นเพดาน กับ spread ที่เรามองว่าข้างล่างเรามองที่ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ ความกว้างของข้างล่างจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ เพราะฉะนั้นถือว่าเรายืนอยู่ เหนือค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลเวลที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นการลงทุนยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุน ลงทุนด้วยปริมาณที่น้อยกว่า แล้วสามารถออกตัวได้ไวกว่า เพราะว่าก็เห็นในคอมเมนต์ในเพจที่มีคอมเมนต์มาจะทำยังไงดี ตอนนี้ยืนอยู่บนดอยแล้วทั้งๆที่ดอยที่เพิ่งมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสักสอง สอง สองพันสี่ร้อย สองพันสามร้อยเก้าสิบ ปลายๆ จริงๆมันยังไม่ มันยังไม่หนาวเท่าไหร่ มันเพราะว่าเชื่อว่ามีโอกาสกลับขึ้นไปได้อีก เพราะฉะนั้นพอไปอยู่แถวนั้นแล้วเนี่ยยิ่งสูงถ้ายังอยากลงทุนอยู่ก็ควรจะลงทุนด้วยปริมาณที่น้อยลง แล้วลงมาซื้อด้วยปริมาณที่มากขึ้นในขณะที่ทองคำย่อ แล้วทุกครั้งที่เกิดสงครามเห็นได้ชัดๆเลยว่า ทุกครั้งที่สงครามปะทุ ได้ยินปุ๊บซื้อทันทีทองคำจะวิ่งปี๊ดขึ้นไปสักร้อยเหรียญร้อยห้าสิบเหรียญขณะที่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะไม่ควร follow buy รอจนทั้งตลาดรับข่าวไดเจสเรียบร้อยย่อยข่าวเรียบร้อยแล้วทองคำทยอยย่อลงมาอย่างไอ้เคสเคสที่อิหร่านกับอิสราเอลล่าสุดที่ทำให้ทองคำย่อลงมาเนี่ยค่อยค่อยทยอยสะสมอ่ะเรามองกันที่ว่าโลรอบที่แล้วอยู่ สองพัน เอ่อ สองร้อยเก้าสิบ แถวนั้นเป็นจุดที่ดีมาก สองพันสามร้อย เป็นจุดที่ดีมากที่ทยอยสะสมแล้วนะปัจจุบันมันดีดขึ้นมา สองพัน สามร้อยสี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ที่เราลุ้นกันที่ หกสิบ ทยอยออกไปก่อน แต่ถ้าขายที่ สองพันสามร้อยหกสิบ ไปแล้วเนี่ยถ้าเรามองยังขึ้นอยู่ในมือมีกี่กิโลก็ทยอยขายแต่อย่าขายหมดหน้าตักเพื่อรอจังหวะที่จะทำกำไรครั้งต่อไปหรือว่าถ้าย่อลงมาแล้วที่ สองพันสองร้อย เก้าสิบ เราไม่มั่นใจมันจะลงต่อไหมซื้อด้วยปริมาณที่เรายังพอมีเม็ดเงินเหลือ เผื่อทองคำย่อลงก็ถัวเฉลี่ยเพื่อซื้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้อันนี้คือการวางแผนในการลงทุนมองเงินในหน้าตักมีเท่าไหร่ทยอยดูว่าจะออกหมดที่ตรงไหนจะเข้าอีกทีเมื่อไหร่ทยอยเข้าด้วยปริมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการวางแผนในการลงทุนค่อนข้างสำคัญสำหรับนักลงทุนวางแผนด้วยเงินของเราปริมาณพอร์ตทองที่เลเวลที่มีอยู่แล้วก็วางแผนเป็นระยะยาวว่าถ้าเรามองจากนี้ไปอีกห้าเดือนข้างหน้าเออเรามองว่ามันยังเป็น sideway down ไม่ต้องรีบก็ได้ใจเย็นดูว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะที่น่าจะเข้าทยอยทยอยเข้า อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใครตอนนี้อยู่บนดอยแล้ว เอ่อ ด้วยปริมาณเท่าไหร่อาจจะซื้อด้วยปริมาณที่น้อยกว่า ซื้อและเทรดระยะสั้นเพื่อเฉลี่ยต้นทุนที่อยู่บนดอยให้มันลงมาจากดอยซะหน่อยจะได้มีอารมณ์มีมีจังหวะในการลงทุนใหม่ด้วยปริมาณที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ